เรื่องที่ไพ่อยากสปอยในวันนี้ค่ะ The Fool The Fool คือการเหมือนการเกิดใหม่ การรีเซ็ตชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่จากศูนย์นะคะ อิสรภาพที่คุณรอคอย อิสรภาพในชีวิต อิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางการงาน อิสรภาพ ในชีวิตความเป็นอยู่ อิสรภาพจากความสัมพันธ์ที่ toxic เป็นการเริ่มใหม่ เป็นการรีเซ็ตชีวิตใหม่ The Fool และก็คนที่ปรารถนาอิสรภาพนะคะ วันนี้มาดูกันว่าไพ่อยากจะสปอยอะไรกับ คุณ เป็นการเริ่มต้นปี เป็นการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ร่วง2ใบทุกคนเห็นพร้อมกัน เอาสิ อิสรภาพจากอะไรที่มัน อีหยังวะกับเราเนี่ย ก้าวไม้เท้านะคะ สู้ชีวิต ชีวิตสู้กับ ตอนนี้คุณสู้กับชีวิตคุณได้แล้วนะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมา ไพ่ Justice ศาลพิพากษาตัดสินฟันดาบจึ๊บ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน และ หลักๆแล้วคือตัวคุณเองนะคะ ที่ รู้แล้วว่าความยุติธรรมของตัวคุณอยู่จุดไหน ความยุติธรรมของชีวิตของคุณอยู่จุดไหน คุณรู้แล้วว่าคุณไม่ควรที่จะอยู่ให้ สังคมรอบนอกที่เขาไม่เหมือนคุณน่ะ คอยกดข่มคุณ คุณจึงกล้าที่จะเป็น The Fool บางทีบางอย่างโลกภายในของคุณน่ะ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติและโลกภายในของคุณได้แล้ว มันเลยส่งผลสะท้อนมาถึงภายนอก โลกภายในเปลี่ยน โลกภายนอกเปลี่ยน โลกภายนอกของคุณเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบนี้ หรือในปัจจุบันเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณไม่เข้าพวก คุณไม่ว่าจะเป็นสังคมที่ทำงานนะคะ ครอบครัว ความรักความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าคุณตั้งคำถามกับชีวิตอะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ในจุดนี้อีกต่อไปแล้ว เนี่ย โอกาสเนี้ย คุณเจ็บปวดมามากอะ ก้าวไม้เท้าเนี่ย คุณเจ็บปวดมามาก คุณเรียนรู้ที่อยู่กับมันให้ได้ พอถึงจุดถึงจังหวะอะไรบางอย่างที่แบบคุณตัดสินใจละ กูไม่เอาแล้วเว้ย กูไม่เอาเลย ไปสู้ข้างหน้าดีกว่า นี่เลย The Fool The Fool แล้วคุณก็จะได้โอกาสนั้น เป็นโอกาสที่คุณนั้นเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อน เปิดโอกาสให้กับใจตัวเองก่อน แล้วมันก็เรียกร้อง มันก็จะดึงดูดโอกาสภายนอกเข้ามาหาคุณที่มันคู่ควรและเหมาะสมกับคุณจริงๆ ต่อจากนี้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับคุณ Justice เป็นคนที่เห็นพ้องต้องกันกับคุณ เป็นคนที่คิดเหมือนคุณ เท่าเทียมกันกับคุณ มันจะไม่ใช่คนที่ ไม่เหมือนคุณ อ้าว ไปกันต่อ มาแล้วหนึ่ง อุ้ยหนึ่งดาบเห็นไหมฉันจะชอบพูดว่าเมื่อคุณชัดเจนกับตัวเอง โลกภายนอกของคุณจะชัดเจนกับคุณ ไพ่หนึ่งดาบคือไพ่ของสติปัญญาการแก้ไขปัญหาการชนะทุกอุปสรรค โอกาสใหม่ข่าวดีในการเริ่มต้นใหม่ ไพ่สะท้อนกันพอดีข่าวดีในการเริ่มต้นใหม่ผิดอันเห็นไหม บางทีบางอย่างเห็นไหมสติปัญญาของคุณเนี่ยมันดันตัวคุณให้คุณนั้นได้ออกไปเฉิดฉายไปโลดแล่นในชีวิตที่คุณปรารถนาชีวิตที่คุณต้องการที่จะเริ่ม นั่นแหละแล้วหนึ่งดาบคือความชัดเจน The Fool นี้ไม่ได้ไปแบบโบโบเบ้เบ้ไม่ได้ไปแบบมั่วซั่ว The Fool ออกไปเนี่ยออกไปผจญภัยแบบมีเป้าหมาย ที่ชัดเจน ไปต่อ ไปต่อ นะ ใจเย็นๆลูกพี่ ไปต่อนะไปต่อ The Fool คนนี้ที่ออกไปเริ่มต้นใหม่ออกไปโลดแล่นในโลกภายนอกไม่ได้ออกไปแบบไร้จุดหมายแต่ออกไปแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจน และไม่ว่าจะอุปสรรคใดๆ The Fool คนนี้สามารถที่จะเคลียร์ทางให้ตัวเองได้เสมอ เอา ร่วง Death โอ้โหไพ่ Death ไพ่ Death มาสะท้อนกันกับไพ่เก้าไม้เท้า สังคมที่คุณเคยอยู่ด้วยแล้วมัน toxic เหลือเกิน มันไม่เข้าพวกกับคุณเหลือเกินตอนนี้มันเป็นจุดที่มันจบแล้วค่ะไพ่ Death คือการจบสิ้นวงจรอุบาทวงจรนรกวงจรแย่ๆวงจรที่มันฉุดรั้งเราไม่ให้เราเติบโต นี่คุณได้เริ่มใหม่คุณได้เกิดใหม่จริงๆเห็นไหมพระอาทิตย์มันเป็นจุดที่คุณนั้นได้จบสิ้น ลูป วงจรอุบาทเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไพ่ Death ไม่ใช่ไพ่ของการตายปลิดชีพมันเป็นไพ่ของการตายแล้วเกิดใหม่ transformation ตัวเองนะคะเปรียบเสมือนกับ ผีเสื้อที่หลุดออกจากดักแด้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอน ถึงเวลาแล้วที่ผีเสื้อจะได้ออกไปบินไปโบยบิน ไปโบยบินตามเส้นทางของตัวเอง อีกหนึ่งใบ ขอหนึ่งใบมันมาสามใบ6ถ้วย4เหรียญ5ดาบ6ถ้วย4เหรียญ5ดาบ Justice ไพ่3ใบนี้จะอ่านรวมกันทีเดียวขยาย Justice 6ถ้วยมันคือ ความอบอุ่นและความปลอดภัยหรือชีวิตที่คุณปรารถนาหรือสิ่ง เดิมๆในชีวิตของคุณนั้น สิ่งเดิมๆในชีวิตของคุณมันมีสองอย่างนะ สิ่งเดิมๆที่มันคอยขัดแข้งขัดขาคุณ ไม่ทำให้คุณเติบโต คุณจะได้หลุดออก และชีวิตของคุณนั้นจะกลับเข้าสู่ความมั่นคง โดยที่อาจจะได้ไปพบกับสิ่งที่มันเหมือนบ้านของหัวใจของคุณ ไพ่หกถ้วยมันเป็นอะไรที่มันเป็นอารมณ์เก่าๆเดิมๆ ความคุ้นเคย ความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย เรื่องเดิมๆในชีวิต บ้านเกิดเมืองนอนก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าอดีตชาติได้เช่นเดียวกัน มันมีไพ่สองใบนี้มันขึ้นมา ไพ่นี้มันคือความมั่นคง ความหนักแน่น ความเป็นหนึ่งเดียว ไพ่นี้คือความขัดแย้ง ไมค์ก็เลยมองว่า เอ้ย มันมาขยายกันกับไพ่จัสติกเนี่ย มันมาขยายกับไพ่จัสติกนี่คืออะไร จัสติกคือสิ่งที่มันยุติธรรมสำหรับชีวิตของเรา ตอนนี้นะคะ เมื่อคุณชัดเจนกับชีวิต ย้อนไป เมื่อคุณชัดเจนกับชีวิต ชีวิตจะให้ความชัดเจนกับคุณ ปัญหาใดที่เคยอยู่ในลูปเก่าๆเดิมๆ ไพ่เดทเนี่ย มันกำลังจบสิ้นไป และชีวิตของคุณจะนำพาคุณนั้นเข้าสู่ความมั่นคง ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก และชีวิตของคุณจะพาคุณไปสู่ ที่ที่เป็นเหมือนบ้านของใจ คนที่เป็นเหมือนบ้านของใจ ที่คุณรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นได้อยู่กับเขา จากสถานการณ์ที่คุณเคยอยู่แล้วคุณไม่ปลอดภัย นี่ ไพ่หนึ่งใบขยายความได้หลากหลายมาก อยู่ที่เราว่าจะหรืออยู่ที่ไพ่ที่มันจะมาประกอบกันอะว่ามันประกอบกันเรื่องอะไร มาดูใต้กองสำรับ สี่ถ้วย สภาวะจิตใจของคุณในตอนนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกย่ำแย่ มันอาจจะรู้สึกว่า ฉันไม่โอเคกับในสิ่งที่มันเป็นอยู่เลย แต่คีย์หลักของไพ่ในวันนี้นะคะ เมื่อคุณชัดเจนกับชีวิต ชีวิตก็จะชัดเจนกับคุณค่ะ เมื่อคุณชัดเจนกับชีวิตว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการไปมีชีวิตแบบไหน ชีวิตจะชัดเจนกับคุณ ไม่มีใครไม่เกิดมาไม่เจอปัญหาอุปสรรคในชีวิต แต่ให้ระวังดีๆ สี่ถ้วยมันหมายถึงว่า ระวังจิตใจล่องลอยเกาะอยู่กับความไม่พึงพอใจ แล้วมันจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิต ระมัดระวังสิ่งนี้เอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้โฟกัสอยู่แค่อยู่กับปัจจุบันขณะในขณะนี้ที่เราทำอยู่ในตอนนี้ เป้าหมายของเราตอนนี้คืออะไร ขับเคลื่อนปัจจุบันให้สอดคล้องกับอนาคต แล้วมันจะดึงดูดเราให้อยู่ในไปสู่ในชีวิตที่เราปรารถนา แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันเซ็ง เซ็งกับคน เซ็งกับงาน เซ็งกับอะไรก็ไม่รู้ โดยที่ไม่ได้โฟกัสเลยว่า เฮ้ย จริงๆชีวิตเราต้องการอะไร เราไม่ได้ต้องการไอ้เรื่องเซ็งๆ แต่แม่งไปเกาะกับเรื่องเซ็งไงเนี่ย ไพ่มาเตือนว่าให้มีสติเข้าไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปนะจ๊ะ นี่ก็คือเรื่องที่ไพ่อยากสปอยในวันนี้ค่ะ